รอบจานรอบโลก รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปค้นหาความอร่อยรอบจานกันที่จังหวัดชุมพร ตามหาความอร่อยรอบโลกกันที่อุจิประเทศญี่ปุ่น และเข้าครัวล้วงสุดเด็ดเมนูยำขาหมูยูนานที่แม่สลองจังหวัดเชียงราย ติดตามชมความสนุกและความอร่อยไปกับคุณเอและคุณนิรุตได้เลยครับ สนับสนุนโดย Image Holiday ช่วงอร่อยรอบจาน อาหารใต้สไตล์ร้านยายปวดกับความอร่อยแบบมีเอกลักษณ์ไม่กินไม่ได้แล้ว
และนี่คือกับข้าวบ้านๆแท้ๆที่ทำกันในครัวทุกบ้านมี
อือฮึ
แต่ว่าทำมาสามสิบปีทำขายมาสามสิบปีอยู่ที่เมืองชุมพรเราอยู่ที่ร้านคุณยายปวด
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านยายปวดตำบลบางหมากอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพร พูดถึงชุมพรหลายคนอาจนึกถึงเมืองผ่านแต่สำหรับสายกินตัวจริงที่นี่คือขุมทรัพย์ของอาหารใต้รสเข้มที่ซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆของเมืองนี้หนึ่งในตำนานความอร่อยของชุมพรต้องยกให้ร้านยายปวดร้านบ้านๆที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของเครื่องแกงสดและความตั้งใจของครัวรุ่นใหญ่ที่สืบต่อรสมือดั้งเดิมมากว่าครึ่งศตวรรษไม่ว่าจะเป็นปลาเค็มทอดกะทิสูตรลับเฉพาะแกงคั่วกระดูกอ่อนรสจัดจ้านทุกจานคือรสใต้แท้ๆที่ทั้งเรียบง่ายและมีเสน่ห์แล้วตามพิธีกรของเรามาชิมความจัดจ้านแบบคนใต้แท้ๆที่ร้านยายปวดรับรองว่าเผ็ดถึงใจอร่อยถึงถิ่นชุมพรแน่นอน
ทำกับข้าวบ้านๆอร่อยอร่อยคนชุมพรมาฝากท้องที่นี่ที่ใครไม่ทำกับข้าวในครัวที่บ้านอยากทานรสมือเด็ดๆรสมือที่เป็นพื้นบ้านเดี๋ยวนี้ออกมาทานนอกบ้านกันแล้วที่นี่ขายมาสามสิบปีเมนูพื้นบ้านทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมแล้ววัตถุดิบก็เป็นพื้นบ้านแถวนี้นะฮะก็เลยชวนคุณนิรุตชวนคุณผู้ชมมาชิมซะหน่อยทานในสวนทานในร้านด้านหน้าก็ได้นะฮะอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะทำจานต่อจานแล้วก็ใช้เตาถ่านทำคุณยายปวดนี่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนี่คือรุ่นที่สองรุ่นที่สามสืบฝีมือมานะฮะเขายังเหมือนเดิมชาวชุมพรก็ยังรับประทานหนาแน่นอยู่วันนี้เป็นบ้านๆหน่อยคุณผู้ชมครับแต่ว่ารับรองละสุภาพบุรุษท่านนี้จะต้องคิดถึงบ้านละ
อืม สาธุ อืม ทำไมก็เขาเสิร์ฟขนมมาพร้อมกับของคาวอ่ะ
นั่นสิฮะไม่ใช่อันนี้มะเขือยาวหรือมะเขือเปราะไม่แน่ใจแล้วเผาแล้วก็ราดกะทิมา
มะเขือยาว เนี่ยดูดิแต่ว่ามองไปแล้วเห็นมีต้นหอมแล้วเหมือนกับมีพริกเหลืองอยู่หน่อย
ผมทานก่อนเลยนะ หอมหอม
อืมอร่อยเลย
ปรุงมาเสร็จเรียบร้อยกลมกล่อมกะทินี่แบบเสน่ห์มากมันหอม
ธรรมดาผมจะไม่พูดระหว่างกินแต่อันนี้ไม่ใช่พอใส่ปากมันเออขึ้นมาเลยกะทิเขาอร่อยแล้วพอผ่านจากกะทิไปไปโดนมะเขือเนี่ยมันมีกลิ่นหอมไหม้ขึ้นมาอร่อยมาก
ครับ ครับ อร่อย อันนี้อร่อยมาก
ไปสิ
ปลาอินทรี
เนี่ยดูดิครับใหญ่มากๆนะ
ว่าหั่นอย่างนี้เวลาเขาไม่สดจริงเนื้อมันจะค่อนข้างแตกแล้วเนื้อเขาสดมากหมักเกลือประมาณสักสามสิบนาทีผมแอบไปถามทางในครัวแล้วก็เคาะเกลือมา
ก็เป็นปลาอินทรีสดน้ำจิ้มเขาโอ้โหโอ้โหแกล้งแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ปุ่มนี่
โอ้โห ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวดูว่าแกล้งผมดิ
นี่ นี่นี่
อือหือพริกขี้หนูเขียวแดงเหลืองเลย
นี่คุณผู้ชมดู
อย่าอยู่เลย
เนื้อแน่นเพราะปลาอินทรีเนี่ยถ้าเกิดไม่ชำนาญแข็ง
ปลาอร่อยแข็งไม่ไม่แข็งนี่เนื้อนุ่มผมว่าน้ำจิ้มอร่อยเขามีเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆแต่ไม่มีเค็มของน้ำปลาเลยอร่อยเลย
เนี่ยดู ครับ อร่อยเลยอันนี้คือจานเด็ดที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมและคุณนิรุตมารับประทานปลาเค็มทอดกะทิปลาเค็มที่นี่ก็จะใช้ปลาอินทรีนี่แหละในเวอร์ชั่นเค็มมาทอดกับกะทิมีการหั่นหอมปอกกระเทียมซอยมาแล้วก็พริกขี้หนูนะครับ
หอมแดงกระเทียมพริกขี้หนู ท่านผู้ชมเหมือนกินกะทิกวนกะทิจะนำขึ้นมาก่อนเลย
อืม อืม
ไม่รู้เลยว่าเรากินปลาเค็มกันอยู่ไปถึงตอนท้ายๆ
ครับ
ถึงจะรู้สึกว่ามีปลาเค็มปนอยู่ใน ในกะทิ
ครับ
และไม่มีความเค็มของปลาเค็ม
อืมผมเอามาคลุกข้าวดูสักคำ
เปลี่ยนเปลี่ยนข้าวหยุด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 
ฮะ ฮะ ขอบคุณครับ อืมอย่างนี้เลย
แล้วลองดูโดยที่ไม่ใช้ข้าว
ครับเอาเข้าออกเข้าออก
ทางร้านก็แนะนำว่าให้ให้ให้คลุกข้าวแต่ว่าท่านผู้ชมลองคลุกแบบผมดูพี่เอ๋ลองดูก่อน เพราะผมได้พิสูจน์ไปแล้วผมไม่แกล้งคน
อืมอืม
ผมว่ามันเข้ากันมากๆ
อืม
เข้ากันมากๆมากกว่าข้าว
อืม
มันอร่อยไปเลยถ้าสั่งคู่นี้มานะ
นี่เป็นปลาหมึกไข่ต้มน้ำหวานไหม
ต้มหวาน
ไหมฮะ
ไม่ฮะ
คุณนิรุตไม่รับประทานปลาหมึกตัวกำลังรับประทานเลยปลาหมึกตัวเล็กๆแกง
ผม นี่อะไรพี่เอ๋นี่เหมือนแบบแกงแห้ง
แกงคั่ว
พวกอะไรกระดูกหมู
คั่วกระดูกหมูคุณผู้ชมฮะแล้วก็ใส่ลูกกล้วย คือกล้วยที่กำลังจะสุกแล้วแต่ว่ายังไม่มีความหวานจืดฝาดขมอยู่ครบเลยอันนี้แหละเรียกลูกกล้วยคุณผู้ชมถ้าเกิดแกงไม่เก่งหรือว่าตัดไม่เรียบร้อยหรือว่าวางแผนการทำไม่ดีมันก็จะดำแต่ถ้าคนเก่งๆก็จะออกมาแบบนี้คุณผู้ชมแบบนี้ต่อไปก็ต้องมาวัดกันที่กะทิอร่อยไหมเครื่องแกงเป็นยังไงเครื่องแกงปักใต้แถวนี้นิยมใช้พริกสดเดี๋ยวต้องให้คุณนิรุตชิมแล้วล่ะ
อืม เรื่องของรสชาติพอดีอย่าเพิ่งไปเติมน้ำปลาอย่าเพิ่งไปเติมพริกเติมอะไรเลยความเค็มความอะไรอยู่เรื่องเขาใส่กะปิลงไปด้วยส่วนลูกกล้วยนะเขาแกงมาได้สุกได้พอดีคือหนึ่งไม่เละสองไม่แข็งเกินไปนี่เขาแกงมาเหมือนกันแบบเป็นหัวมันประมาณแบบนั้นหนึบหนึบหนึบขนาดนั้นเลยก็อร่อยเลยทีเดียวกินกับข้าวเนี่ยพร้อมเสิร์ฟเลยกับข้าวโดยไม่ต้องไปเติมอะไรทั้งหมดเลย
ประมาณมัน อืม แล้วก็กระดูกที่เขาเลือกมาอย่างดีไม่เจอตัวกระดูกจริงๆฮะเป็นกระดูกอ่อนที่เราทานได้ไม่ต้องระวังตัวรสชาติเนื้อรสชาติก็เด่นกะทินะครับมีเค็มมีหวานกะทิตามมามีความเผ็ดพอดีทานกับข้าวอย่างที่คุณนิรุตแนะนำอร่อยเลยทีเดียวอันนี้เป็นแกงส้มใส่หมูสามชั้นแล้วก็ใส่หยวกกล้วยนี่คุณผู้ชมเอาสิ
ไม่มีไม่มีกระดูก บ้านยายปวดเนี่ยเขาทำอาหารได้อร่อยมากและเขาแยกอย่างชัดเจนของรสชาติ
อืม
แกงคั่วก็เป็นรสชาติของแกงคั่วเรามาเรื่องแกงส้มหรือแกงเหลืองเนี่ยเขาแยกมาชัดเจนไม่ใช่แค่แยกรสชาติมาชัดเจนเขาแยกความอร่อยออกมาอย่างชัดเจน
อืม
ความเปรี้ยวความหวานความหอมและความอร่อยของตัวที่เราไม่ซึ่งไม่รู้เลยถ้าเผื่อพี่เอ๋ไม่บอกก่อนว่าผมกำลังกินหยวกกล้วยเข้าไป
รสชาติอย่างที่คุณนิรุตเล่าคือคราบเผ็ดอันนี้เป็นแกงเดียวเลยที่ไม่ใส่กะทิใส่หยวกกล้วยเขาเรียกแกงกระดูกหมูอ่อนใส่หยวกกล้วยชุมพรนี่แกงส้มได้มีรสอีกรสหนึ่งก็คือมีแต่งรสหวานคือปักใต้ลงมานี่จะไม่ค่อยมีสามรสแบบนี้ฮะไม่ไม่ค่อยมีสามรสเรามาชิมร้านที่ชุมพรอยู่สองร้านเมื่อวันก่อน
รสหวานนะ ไม่ค่อยมีครับ ร้านพี่จักรร้านพี่จักร
อ่าอันนี้แกงส้มคุณผู้ชมฮะใส่ดอกแคใส่หลายอย่างทีเดียว
เขาไม่ใช่แกงส้มที่เป็นแบบแกงเหลืองที่บ้านเราเรียกอันนั้นจะเผ็ดร้านพี่จักรมีหวาน
มันก็สามสิบปีเหมือนกันว่าถ้าไม่สามสิบปีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแวะมันเป็นไรทำแกงส้มในรสชาติจัดจ้านใช้พริกสดนี่แหละชุมพรนี่มีแกงเหลืองแบบนี้ที่ค่อนข้างกลมกล่อมปลาหมึกนี่ก็รสชาติดีคุณผู้ชมว่าสดสดสะอาดแล้วก็กลมกล่อมเหมือนกันนะฮะนั่นนะคุณผู้ชมแวะมาร้าน
ปวดยายปวด
นี่คุณผู้ชมฮะนี่คือเส้นทางลงปากใต้เรามากับสยามซิกเนเจอร์ล่องท่องเที่ยวลงปากใต้นะครับแวะที่ชุมพรหาอะไรอร่อยอร่อยทานนะครับคิดถึงครัวที่บ้านมาที่ร้านยายปวดเปิดทุกวันหยุดเฉพาะวันพุธนะฮะคุณผู้ชมสามารถมาได้ สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็ร้านจะปิดตอนห้าโมงเย็น
มันจะไปปวดใจปวดกายมันไม่ได้กินแบบนี้อีกแล้วเขาอร่อยมากเลยครับ
โอ้ยอร่อยมาก
ช่วงหน้าชิมความอร่อยของเกียวเรียวริอาหารเกียวโตดั้งเดิมที่อุจิ
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
เที่ยวอิตาลีที่สุดแห่งความโรแมนติก ดินแดนแห่งมรดกโลก ธรรมชาติ ศิลปะสุดคลาสสิก สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ พร้อมการดูแลอย่างดีแบบ Exclusive เที่ยวได้อย่างอิสระในสไตล์ที่ต้องการ อิตาลี Private and Easy บินดี พักดี พร้อมบริการแบบส่วนตัวโดย Elite Holiday สัมผัสประเทศจีนในแบบลีลาวดีฮอลิเดย์ เยือนเมืองแห่งอดีตและอนาคตที่ประสานกันอย่างลงตัว ความมหัศจรรย์ของ unseen และมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติไปกับเรา พร้อมคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้เดินทาง เที่ยวให้มีความสุข เที่ยวได้ทุกเส้นทาง
คิดถึงการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดคิดถึงลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ช่วงอร่อยรอบโลก
เกียวเรียวริอาหารเกียวโตดั้งเดิม อร่อยทุกคำ จดจำทุกรสชาติ ห้ามพลาดเด็ดขาด เมืองอุจิ เมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ของโตเกียวที่โอบล้อมด้วยภูเขาและแม่น้ำ ที่นี่คือแหล่งกำเนิดชาเขียวมัทฉะระดับตำนานของญี่ปุ่น ชาที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องดื่ม แต่เป็นวัฒนธรรมที่หลอมรวมอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน ที่นี่มีร้านอาหารญี่ปุ่นเก่าแก่ชื่อทัตสึมิยะ ที่นำมัทฉะรังสรรค์เป็นเมนูเกียวเรียวริ อาหารเกียวโตชั้นสูงที่ทั้งงดงาม และเปี่ยมด้วยรสชาติแห่งฤดูกาล นี่คือประสบการณ์ในแบบที่คุณอาจจะไม่เคยสัมผัสมาก่อน
ถ่ายเก็บไว้ก่อนคุณผู้ชม ให้คุณนิรุตดูฮะ ว่ามื้อนี้สวยขนาดไหน ดันหนีไปธุระอีกเมืองหนึ่งปล่อยเรามาทานอาหารคนเดียวคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ที่เมืองอุจิคุณผู้ชมครับเป็นอำเภอหนึ่งเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่อยู่ในเกียวโตเมืองนี้ดังที่สุดถามคนญี่ปุ่นก็จะทราบเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวชาคุณผู้ชมครับชาที่ดีที่สุดจะมาจากอุจิของเกียวโตครับที่นี่อุณหภูมิพอเหมาะปลูกชาได้รสชาติยอดเยี่ยมอุจิวันนี้ไม่ได้มาทานชาอย่างเดียวคุณผู้ชมมารับประทานอาหารตรงนี้เป็นอาหารเกียวโตเรียกว่าเคียวโดรินะครับแล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากทำเป็นเบนโตะนะฮะร้านนี้เป็นร้านที่เก่าแก่มากร้านชื่อทัตสึมินะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เปิดเป็นร้านชามาก่อนหลังจากนี้พัฒนาตัวเองเป็นร้านอาหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นั่นแปลว่าร้อยกว่าปีขายอาหารแบบนี้ ถัดไปก็มีแม่น้ำอุจิไหลเอื่อยๆแต่ตรงนี้เป็นช่วงที่เป็นเขื่อนน้ำก็ตกลงมาสวยมากคุณผู้ชมครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับอาหารตรงหน้าอยากให้คุณผู้ชมดูความพรีเมียมของร้านอาหารร้านนี้จัดของกระจุกกระจิกมาให้รับประทานกับข้าวทั้งหมด สามสิบ อย่างอารมณ์แบบจัดในเบนโตะคุณผู้ชมสามารถครอบแล้วเอาไปรับประทานระหว่างทางได้เลยก็อันแรกนี่คุณผู้ชมครับหัวมุมนี้เลยเป็นไข่ม้วนตัวไข่เกิดจากแม่ไก่ที่กินเฉพาะใบชานะฮะราคาของไข่ใบหนึ่งมากกว่าไข่ปกติประมาณสี่เท่าใช้คำนี้มาเป็นไข่ม้วนนะฮะน่ารักมากนะครับ หวานน้อยฮะมีเค็มมีหอมพวกดาชิเนื้อไข่ก็แบบออกแนวแนวเต้าหู้หน่อยไม่ทำแข็งมากคุณผู้ชมสามสิบอย่างไม่แน่ใจว่าอธิบายให้คุณผู้ชมฟังได้หมดไหมอันนี้คือพริกน่ารักมากใส่ภาชนะแบบนี้มากับกุ้งเล็กกุ้งน้อยคุณผู้ชมดูเป็นพริกมังกันจิคล้ายๆพริกหนุ่มบ้านเราฮะแต่รสชาติจะไม่เผ็ดผมชิมเลยครับเปิดรสเลย มีหวานมีหอมมีเค็มอร่อยทีเดียวแล้วก็นี่เป็นห่อสาหร่ายด้านในมีเส้นสองสีอยู่คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเดี๋ยวลองรับประทานดูเลย รสชาติเป็นปลาเหมือนปลาเส้นหนึ่งคุณผู้ชมฮะห่อสาหร่ายอยู่นี่ไงเป็ดคุณผู้ชมเป็ดเป็นชิ้นเลยมีผักเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมด อืม เป็ดทำมาแบบอือหือหวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยทีเดียวนี่คุณผู้ชมมาแถวนี้นะเกียวโตเนี่ยเต้าหู้เนี่ยถือว่าอันดับหนึ่งเลยเขาดังมากในมือผมนี่คือฟองเต้าหู้นะฮะ อืมอันนี้กับหวานนุ่มหอมแอบมีเด้งนิดๆจัดอาหารมาครบทีเดียวคุณผู้ชมฮะนี่ปลามีปลาด้วยจากท้องทะเลอันนี้เป็นปลาคัมบาจิย่างคุณผู้ชมนี่ชิ้นใหญ่ๆเลยอ๋อนี่จัดข้าวมาให้ทานด้วยกันนะครับเป็นข้าวสวยนะครับกลับมาเป็นคำเรียบร้อยแล้วก็โรยด้วยชาเขียวเป็นใบนะฮะ อืมอันนี้ต้องทานกับข้าวเหมือนกับปลาถูกปรุงมาให้มีความเค็มหอมเดี๋ยวลองดูข้าวที่โรยใบชาจะออกมาเป็นยังไง อืมแปลกดีอืมอร่อย ไข่ตุ๋นนี้สวยมากตับห่านก็เลยมีไขมันเจ้าตับห่านนี้อยู่ด้านบนรสชาติใช้ได้เลยแอบใส่ซอสเปรี้ยวๆลงไปตรงหน้ามันอีกอร่อยเลยฮะเอาละแล้วมีกุ้งหนึ่งตัวท้วน อืมนี่น้องปลาไหลมาหนึ่งชิ้นท้วนเหมือนกัน อืมย่างซีอิ๊วมาเรียบร้อยหอมวางอยู่บนหอยคุณผู้ชมดู อืมทะเลทะเลแล้วก็มีความเป็นเนื้อหนึบมากผ่านการปรุงมาเรียบร้อยแล้วปรุงมาเยอะมากฮะมันเลยไม่เหนียวแล้วก็หนึบไปอันนี้อร่อยแล้วข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะฮะระหว่างนั้นก็จะมีมันไข่ม้วนวางม้วนกับอะไรไม่รู้นี่เป็นแซลมอนลูกชิ้นนี่เรากำลังทานอย่างละคำสามสิบคำอ่าอันนี้เก๋ขอดูอันนี้ดีกว่านี่ไม่แน่ใจว่าออกมาเป็นอะไรมัดมาเรียบร้อยเลยแล้วก็แกะกันเลยนี่ห่อมาเป็นใบใบอะไรเนี่ยใบไผ่มาเป็นลูกเลยน่ารักมากมาเลยคุณผู้ชมดู อืมอันนี้ควรกินที่หลัง เพราะเป็นแป้งอารมณ์เหมือนขนมเทียนหอมๆ แต่ข้างในเป็นถั่วแดงถั่วแดงนั่นละลายเลยอันนี้ก็เก๋ใส่มาในโอ่งเล็กๆผมเอาออกมาให้ดูอีกรอบเหมือนกับว่าเขาใส่ผงมัทฉะลงไปกับหัวไชเท้า อืมมันไม่ใช่หัวไชเท้าผมขอโทษคุณผู้ชมด้วยเขาคือมันภูเขาอ๋อทางเจ้าของร้านบอกผมแล้วผมลืมเหมือนมันผสมแห้วควบคุมแล้วก็ละลายไปออกเสียงประมาณนี้มันยามาอิโมะทานกับชาเขียวที่ใส่หยอดๆมาแต่เดี๋ยวถ้ามีขออีกอันนี้อร่อยมาก อือหือเนี่ยอร่อยมากถึงอยู่ในนี้สำคัญมากให้มาสองชิ้นถ้วนนี่คือสาหร่ายที่ถูกผ่านการดองแล้วก็พับมาเป็นโบเรียบร้อยเหมือนทักซิโดเลย อืมหวานหวานนุ่มๆ มีปลาข้างในชุ่มฉ่ำมากรายละเอียดยังมีอีกเยอะมากนะครับมีกุ้งมีปลาหมึกมะเขือเผือกแล้วถ้วยนี้เป็นเห็ดอันนี้อันนี้เท่มาชิมเลย เขาเอาเป็ดมาวางบนลูกชิ้นปลาอร่อยทีเดียวรับประทานไปด้วยแล้วก็จิบชาที่นี่ไปด้วยชานี่ก็มีความรสชาติลึกซึ้งดีนะฮะใช้ได้เลย เรียบร้อยมาทานชาแล้วท้ายสุดยังมีความเป็นเมืองแห่งชาอยู่ในขนมหวานด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าข้างในนี่เป็นอะไรดูแล้วเหมือนอัลมอนด์ อืมไม่ใช่เกาลัดเป็นเค้กหนึบๆชาเขียวเข้มๆเกาลัดเนียนๆแต่นี้รสชาติไปทางฝรั่งนะครับไม่ได้เป็นแบบทางญี่ปุ่นมากเพราะว่าหอมเบเกอรี่หลายอย่างอยู่นี้หอมเนยแต่มีความเข้มข้นของมัทฉะของเมืองนี้อยู่ในนี้เต็มเปี่ยมคุณผู้ชมครับเมืองแห่งชาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในญี่ปุ่นเมืองอุจิเมืองที่มีมรดกทางวัฒนธรรมเต็มเมืองไปหมดร้านอาหารที่เปิดมาร้อยกว่าปีอยู่ในวิวสวยๆแบบนี้นี่คือหนึ่งประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดกับร้านทัตสึมิที่เปิดบริการตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า รสชาติและประสบการณ์แบบนี้เลยฮะ
ช่วงหน้าล้วงเคล็ดลับความอร่อยเมนูยำขาหมูยูนนานที่แม่สลองจังหวัดเชียงราย
สัมผัสความสุขมากกว่าที่คุณคิด คิดจะถ่ายรูปกับวิวสุดโรแมนติก คิดจะชมท้องฟ้าแบบไม่เหมือนใคร
เช่นนี้เลย
คิดจะกินของอร่อย ระดับมิชลิน
โอ้ย
แค่เพียงคิดก็ได้เที่ยวดั่งใจ คิดจะเที่ยวเที่ยวได้ทันที Elite Holiday ดูแลกันและกันทุกช่วงเวลา ไลน์ Official Account at Elite Holiday หรือ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group นิวซีแลนด์ประเทศที่มีความสุขที่สุดหนึ่งในสิบของโลก ขนาดแกะยังมีความสุขเลย ตามหาของรักของข้า
เป็นมื้อที่ผมประทับใจมากเลย
อาหารก็เยอะแถมอร่อยด้วยนะ กินอิ่มก็นอนดูดาว แต่นี่มันนอนนะ ความสุขมีอยู่ทุกที่เรารู้ดี ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
ปลายปีนี้เที่ยวสนุกสุดฟินไปกับเรา สนุกไปกับสีสันจากธรรมชาติ เสน่ห์แห่งใบไม้เปลี่ยนสี ที่สุดไปกับจุดเขาดาวจากทั่วโลก ฟินไปกับหิมะโปรยปลาย ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก เที่ยวแบบ Exclusive ต้องไปกับ Image Holiday
ซุปตาพารวยสัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กับคุณตู่จากร้าน
เฮือนจันทร์ครับผม
โอ้โหอลังการมา
เยอะมากมันมีทางด้านนู้นอีกนะทุกคน
ก โอ้โห
ทานตั้งแต่สมัยไหนรู้ป่ะ ยู เอส ที แล้วอร่อยมาก
ค่ะ
แล้วก็เลยมาเปิดตรงนี้ด้วย
จริงๆ ราคาเราร้านเราเริ่มต้นนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ
ทำไมราคาเดา
ราคาไม่แรงเลยครับผมใช่ครับ
ร้านสวยขนาดนี้
อาทิตย์นี้เนี่ยฮะเวลาบ่ายสองสิบห้าทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
อาหารเหนือกระเจ้า
สนับสนุนโดย Elite Holiday ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงเคล็ดลับความอร่อยเมนูยำขาหมูยูนานที่แม่สลองวิลล่ายิ่งกินยิ่งติดใจ ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมขึ้นมาบนยอดดอยแม่สลองที่นี่คือแม่สลองวิลล่าตั้งอยู่ที่แม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ที่นี่โอบล้อมด้วยขุนเขาและกลิ่นชาหอมกรุ่นเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่คุณไม่ควรพลาด ร้านตกแต่งสไตล์จีนยูนานแท้ๆโต๊ะไม้กลมขัดมันกลางห้องโคมแดงแขวนเรียงรายสวยงาม ห้องพักเรียบง่ายแต่น่าพักเหมาะทั้งคู่รักและครอบครัววันนี้เราจะพาไปล้วงสูตรเด็ดการทำยำขาหมูยูนานเมนูหากินยากที่ชาวดอยบอกว่าต้องมาชิมถึงที่นี่เท่านั้นวิธีการทำจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย
เราอยู่บนยอดดอยแม่สลองและนี่คือเจ้าของร้านชื่อว่าพี่จำเริญครับ
ครับ ครับ
เจ้าของแล้ว
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านชื่อว่า
พี่จำเริญ
สวัสดีครับ
อะไรครับพี่จำเริญ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วร้านชื่อว่าอะไรครับ
ร้านชื่อว่า
แม่สลองวิลล่าครับ คือตอนนี้จะมาโชว์ไอ้ยำขาหมูยูนานยำใบชาเพราะว่าที่นี่เป็นเมืองชาครับก็เอาชามา
ยำขาหมูยูนะ
อ๋อ
ทำเมนูด้วย
อิ่มแล้วยังไงครับ
แล้วทานแล้วทานอิ่มแล้วอยากนอนอ่ะที่ให้
ที่นี่
อย่านอนมี
นอน
มีที่นอนไหมฮะ
ที่พักด้วยครับ
อ๋อมีที่พัก
อ๋อมีที่พัก
ครับ
ด้วยคุณผู้ชมมี
มีรีสอร์ท
ครับ
ที่พักด้วยนะครับ
หกสิบกว่าห้องครับไม่มีปัญหา
โอ้โห
เดี๋ยวให้
ครับ
ร้อยยี่สิบกว่าคนร้อยสามสิบ
คุณนิรุตนอนหกสิบห้องเลย
ครับ
คนนอนห้องละหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
โอ้เนี่ยนอนครบพอดีโอ้ยเวียนหัว
ครบ เวียนหัว
เวียนหัว
อันนี้คือชาขาว
ใบชาเราใช้ส่วนไหนที่
สองใบหนึ่งยอดนะนะฮะ
ทำไมถึงเรียกว่าขาหมูยูนานฮะ
เพราะว่าหมูเราจะใช้หมูดำตามธรรมชาติที่ชาวบ้านเลี้ยงอยู่
นำเข้ามาจากยูนาน
หมูดำที่เลี้ยงบนนี้
ใช่ครับจริงๆเรามาทำเป็นขาหมูทอดเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วเราทอดเสร็จแล้วเราทำน้ำยำหรืออะไรหรือ
ตามยามอยู่นี่ฮะคือก็ใช้ใช้ส่วนประกอบจะมีพริก
น้ำยำด้วยส่วนประกอบ กระเทียม
กระเทียม
พริกแดงพริกเขียว
น้ำมะนาวนะครับมีน้ำปลาน้ำปลา
น้ำมะนาว น้ำปลาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกินกับก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นหอมใหญ่
อ้าว เอ้า
หอมใหญ่
ครับ
ผมมองอย่างนี้นึกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว
เราเริ่มยำกันดีกว่า
เริ่มยำดีกว่าดูจะดีขึ้นไหม
เราจะยำกันแบบไหนอะไรยังไงฮะ
เราจะใส่อะไรก่อนพี่พี่จำเริญ
อะไรบ้างฮะ ของที่หั่นทั้งหมดเอามาราดแบบนี้มีน้ำปลา
ครับ
มีมะนาวนะครับมีกระเทียมมีพริกแดงพริก
ครับโอ้โหนี่เข้มข้นมากเลยนะเนี่ยพี่จำเริญเนี่ยสำหรับท่านที่
เขียว
เสร็จแล้วก็ใส่ใบชาไป
รวย
เราได้ยำขาหมูยูนานกับยอดชา
ผมจะลองที่
ครับ
ชาที่ว่าขมก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
หายขมอ่ะ
จริงนะ
เนี่ยผมทานแต่เนี่ยแล้วก็มีความหวานของ หอมใหญ่
อืม
เข้าไปช่วย
ครับ
ขมแทบจะหมดไปเลยนะ
ชานี่เป็นชาพันธุ์อะไรครับพี่จำเริญครับ
อันนี้วันนี้เก็บชาอูหลงเบอร์สิบสองฮะ
โอ้ อู่หลงเบอร์สิบสองคุณผู้ชมครับชาบนดอยแม่สลองทั้งหมดเป็นสายพันธุ์อู่หลงนะครับเป็นสายพันธุ์ที่หลักๆมาจากไต้หวัน
ใช่ครับ
พัฒนาสายพันธุ์ไปแยกไปเป็นเบอร์สิบสองเบอร์สิบเจ็ด
ครับ ครับ
สิบเจ็ดแล้วเยี่ยมสุด
นะฮะเบอร์สิบเจ็ดเป็นที่กวนอิมใช่ไหมฮะเป็นกวนอิมเป็นอ๋อมีหลายอย่างทีเดียวคุณผู้ชมฮะแต่บนแม่สลองนี้ชาที่นี่ทีเด็ดเลยนะครับ
ครับ ครับใช่กวนอิม ครับ ครับ ลองชิมดู
ได้ครับ
อร่อยละ
อ้าวหมดเลยครับ
หมดแล้วอร่อยละ อร่อยมากเลย
อืม
ใช่ไหมไม่ไม่
ยังไม่ยังไม่ทานชาเลย
ไม่ขมละ เราได้สมุนไพรเข้าไปด้วยชานี่ถือเป็นสมุนไพรไหมครับ
สมุนไพรครับ
ความขมหายไปเกือบหมดเหลือประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์อีกเมนูที่แปลกและอร่อยแบบไม่เคยทานนั้นเนี่ยขาหมูยูนานยำขาหมูยูนาน
คุณผู้ชมครับเป็นเมนูที่ทีแรกดูหน้าตาธรรมดาพอแยกกันชิมก็ยิ่งกังวลเล็กน้อย
<laughs> จะรอดไม่รอดนะ
บอกคุณผู้ชมเลยกังวลเล็กน้อยแต่พอเอามารวมกันแล้วมายำกันเรียบร้อยแล้วผมว่าเท่มากเราต้องทานขาหมู
ใช่ หมูหมูก็หมูยูนานอืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าคนที่อยู่อยู่กับอากาศหนาวต้องทานของที่มีพลังงานสูงฉะนั้นแล้วมันจะเลี่ยนของที่มันๆมันจะเลี่ยนแต่นี่มีการทอดให้มันกรอบไล่น้ำมันออกไปแล้ว
ว่าใช่
นะฮะแล้วเอามันมายำแต่ถ้ายำแค่นี้มันก็ดูธรรมดาไปเพราะทานสักพักมันก็จะเลี่ยนได้เหมือนกัน
ถูกอีก
พอมีไอ้รสขมของเจ้าชานี่เข้าไปโอ้โหพอมันไปเจอกันแล้วเนี่ยมันกลมกล่อมผมเรียนคุณผู้ชมเลยเราสามารถทานได้หมดจานเลย
ผม แล้วมีพี่มะนาวเข้าไปไปตัดเลี่ยนออกมา
แล้วมันก็ไม่เลี่ยน ใช่
ครับ
มะนาวจะไปไล่มันนะช่างคิดมากมันดับกลิ่นแล้วมันไปดับเลี่ยนอีกน้ำมันมันออกไปอีก
ครับ ครับ
เสียดายที่ทางบ้านเราไม่มียอดชาแบบนี้ขาย
คือ ถ้าอยู่ในเมืองนะเราชงชาเสร็จแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีชาสดใช่ไหม ก็ชาที่ชงแล้วก็ใช้ได้อยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ
โอกาสชาหน้านะ
กาชาเนี่ยใช้ได้
เพราะว่าเขาจะกางมาเป็นใบไงพี่เอ๋ชาของคุณจำเริญนะเขามีชา
อ๋อ
ใช้ได้
ขายด้วยนะเขาขายชาที่ไปชงอ่ะ
ครับ
อ๋อก็เป็นสามสามใบแบบนี้เหมือน
มันจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
กันเอาออกมาปึ้งก็จะกลายแบบนี้
มันก็อ่
ครับ
ชงสักรอบไปก่อนแล้วก็เอามาทานเอามาจาน
า
ได้เลยฮะชงชงเสร็จแล้วก็
แบบนี้อ๋อคุณผู้ชม
ชงหลายรอบ
อ๋อ
แล้ว
ก็ได้
แล้วเอามายำ
สุดท้ายนี้ที่เราจะทิ้งกาบตัวนี้นี่ก็เอามายำกินก็ได้
ไอ้ผมกำลังจะว่าโทรมาคุณจำเริญส่งใส่ซิปล็อกมาสัก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย
อ๋อเดี๋ยวจะกลับ
ครับ
ไม่ต้องกวน
ไปยำที่บ้านคุณ
ครับ
อ่า
ผู้ชม ทานได้หมดจานแน่นอนสำหรับอาหารที่แบบพลังงาน
โอ้ขอบคุณมากสำหรับ
นะ
สูงแบบนี้
สำหรับความรู้เล็กน้อยๆที่เป็นทิปให้กับเราให้กับท่านผู้ชมครับ
ใช้ได้ประโยชน์
ครับ
โอ
โอ้โหสูตรดีๆอ้ย่างนี้คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเราสามคนไปไหนกันอย่าลืมติดตามรอบจานรอบโลกวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่จำเริญขอบคุณ
สวัสดีครับคุณจำเริญ
ครับสวัสดีครับ
มากครับโอ้โห
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สูตรเด็ดเลยเนี่ยเอาชากากชาไปยำโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
ๆโอ้โห ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ก็ใช่ดิ
ใช่ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ
พี่เอ๋เอาข้าวเปล่าด้วยไหมน้ำปลาพริกอีกไหมเอาข้าวเปล่าน้ำปลาพริกด้วยไหมอิ่มไปถึงพรุ่งนี้เลย
ไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชมผม ไปดีกว่า ไปดีกว่าเรื่องคุยกันไปก่อนฮะคุยกันไปก่อนผมไปละ
ไม่แบ่งเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยดูสิไปกันหมดแล้วเอาคุณจำเริญก็ไป
อ้าว แย่งไปเลย
เอา
ลาก่อน
เอาแยกเอา
<laughs>